กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึงนะครับกับดรนนท์นะครับ วันนี้เป็นวันดีนะครับพี่ต่อเขาจะมารับรถนะครับ ยังไงนะครับเดี๋ยวขอนะครับเบิกตัวนะครับ ลูกค้าคนพิเศษนะครับพี่ต่อครับผมต่อครับสวัสดีครับพี่ต่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
สวัสดี
นะครับ
ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ นะครับก็วันนี้เนาะนะครับวันนี้เป็นไงครับพี่ต่อครับชอบรถคันนี้ไหมครับ
สวยถูกใจเลยครับผม
อ่าเป็นไงพี่ต่อเห็นบอกว่าเราก่อนที่เราจะมาเจอกันเนี่ยพี่ต่อมีการเซ็นไฟแนนซ์มาหลายที่เลยนะครับเป็นไง
อ่า ใช่ใช่เป็นเป็นมาสองที่ผิดหวังมาสองที่เลยฮะ
ผิดเออผิดหวังมาสองที่เลย
ใช่ครับผม
พอมาหาแล้วนนท์เป็นไงไหมฮะ
เรียบร้อยทีเดียวครับผมอ่าครับผมเยี่ยมครับผม
เรียบร้อยนะครับ ให้พี่ต่อฝากเลยว่าซื้อกับผมเป็นยังไงบ้างครับให้พี่ต่อฝาก
แนะนำแนะนำครับผมน้องนนท์บริการดีครับผมไฟแนนซ์ผ่านง่ายอยากให้ทุกคนมาลองนะครับผม
ค่ะ
อ่า
รับประกันการันตีครับผมผมผ่านมาแล้ว <laughs> ครับผม
นี่ นี่นะฮะ พูดตัวเองอาจพูดด้วยตัวเองอาจจะแบบเฮ้ยมันชมตัวเองหรือเปล่านี่ให้ลูกค้าชมแบบนี้ดีกว่าฮะ
ครับผม
โอเคครับได้ครับคุณพี่ต่อมากครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ยังไงครับสนใจรถอีซูซุนะครับทักมาได้เลยครับ